สบายดีทุกคนสบายดีตอนหนึ่งแรงนะตอนหาโมงกลัวตอนในเอากาสีเอาไก่เขาคอกนะทุกคนเอาไก่ง่วงเขาคอกคำอะไรคำอะไรเกี้ยไก่เขาคอกก่อนเอาเขาแบบง่ายๆเลยนะทุกคนเลย Cái cây okay, okay, muốn ăn bẹp ngài đây <laughs> บู๊ะมามืดหรือยังจะมามืดหรืบอบ่อไก่กันเลย ะมาก็ไปข้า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 ข เล้เรียบร้อยแล้วทุกคนเลยนี่เล้วเรียบร้อยเลยได้งังกันตุ๊กเป็ดอี่คออะไนมายีข้อกนี่ Nhưng bạn sẽ đại quá แล้วเรียบร้อย พอดบ่ได้นับวันมีจกโตบม่ได้นับเลยเอาเข่าไปเลยทุกคนเลย